Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย อโกด้า แคนนอน ยูนิโคล รายการ Japan อร่อยสุดๆ จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกอาหารที่น่าสนใจทั่วประเทศญี่ปุ่น โดยมี สอง กูรูและ สี่ reporter มาแนะนำความอร่อย
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุดๆ
Japan อร่อยสุดๆ วันนี้เสนอตอนศึกประชันการประลองภูมิปัญญาระหว่างเจ้าวัวน้อยและเจ้ากระรอกน้อยครั้งที่สอง กับร้านอิชิรันราเมง ร้านราเมงชื่อดังของญี่ปุ่น ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับร้านอิชิรันราเมงกันก่อนเลย ร้านนี้มีต้นกำเนิดมาจากเมืองฟุกุโอกะ และมีสาขามากมายทั่วญี่ปุ่น แต่นักท่องเที่ยวชาวไทยมักจะมาลิ้มรสความอร่อยที่สาขาโดทงบุริ osaka กัน และนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เรียกราเมงตัวนี้ว่าราเมงข้อสอบ เนื่องจากว่าเวลาจะทานราเมงร้านนี้ ทางร้านเขาจะให้กระดาษมาเลือกว่าเราต้องการราเมงแบบไหน และที่นั่งในร้านก็ถูกออกแบบมาให้นั่งแบบได้ทีละหนึ่งคน และก็จะมีที่กั้นด้านข้างด้วย ทั้งหมดนี้เลยได้ฉายาจากนักท่องเที่ยวชาวไทยว่าเป็นราเมงข้อสอบนั่นเอง
เจ้ากระรอกน้อย โอ้โห อิชิรันราเมง ค่ะปล่อยแล้วนะ ค่ะมาถึงแล้ว
ผู้ชี้แนะการประลองในครั้งนี้ก็คือกูรูพี่ปู
อ่าครั้งที่แล้วนะครับเรายังไม่ได้ข้อสรุประหว่างเจ้าวัวกับเจ้ากระรอกว่าใครฉลาดกว่ากันครั้งนี้พิเศษจัดให้เลยเราต้องมาทำข้อสอบที่อิชิรันราเมงเราจะรู้เห็นความแตกต่างระหว่างความฉลาดของเจ้าวัวน้อยหรือความโง่เขลาของเจ้ากระรอก มาดูกันอิชิรันราเมง
สาขาที่เราจะมาประชันกันในครั้งนี้ก็คือสาขาโดทงบุริยาไทยย่านนัมบะ osaka และก็มีอีกสาขาหนึ่งที่ใกล้ๆกันก็คือสาขาริมคลองโดทงบุริ การประชันในครั้งนี้เราจะให้เจ้าวัวน้อยและเจ้ากระรอกน้อยมาทำข้อสอบเลือกราเมงในแบบของตัวเองกัน แล้วเราจะมาดูกันว่าราเมงของใครน่ากินกว่า
เราอยู่ที่ไหน
วันนี้เรามากินราเมงอิชิรันราเมง
กัน
ว้าว
เออ
สาขาเดินธนบุรียาไทย
เออ
โอ้โห มันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะท่านบัว
รู้ไหมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้ค่ะก็เดินตามเจ้ามาเห็นเขาบอกว่าวันนี้เราจะมาประชันความฉลาดกัน
ความโง่กับความฉลาดเออ
เออ แล้วมันมีอะไรมีแต่โต๊ะๆเนี่ยข้าก็ไม่เคยมา
เนี่ยแหละข้อสอบจะอยู่นี่ข้อสอบข้าอยู่นี่
แล้วข้าจะรู้ไหมเนี่ยภาษาอังกฤษมันคืออะไรข้าเพิ่งออกมาจากป่า
มันอาจจะเป็นสาวเจเปติดก็ได้
เหรอเจมส์ติ
เจเปนิส
อ๋อเหรอ
ทำข้อสอบเลยไหม
ไปสิไปเจ้านี่นะ
นั่งเลย
เจ้ากระรอกน้อยดูท่าทางจะกังวล เพราะว่าเพิ่งออกมาจากป่าเลยไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ การประชันเริ่มได้
เจ้ากระรอกน้อย
ว่าไง
บอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าอิชิรันramen นะคะ ก็คือราเมงที่เรารู้จักกันว่าเป็นราเมงข้อสอบ
ว้าว
เพราะว่าก่อนก่อนที่จะรับประทานราเมงเนี่ยที่เราอยากกินเนี่ยเราต้องทำข้อสอบข้อสอบที่ว่าก็คือเจ้ากระดาษแผ่นนี้ค่ะ
อื
ว่าเราจะต้องติ๊กว่าเราอยากได้อะไรบ้าง
ม
ไม่ได้อะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ไม่บอกว่าไอซ์จะสั่งอะไรบ้าง เพราะเดี๋ยวกระลอกมันจะลอกข้อสอบไอซ์ค่ะ เดี๋ยวมาทำข้อสอบกันเซนโน
เซโน
แปลว่าอะไร
เริ่มได้
เออฉลาด
และแล้วเจ้าวัวน้อยและเจ้ากระรอกน้อยก็ลงมือทำข้อสอบกัน ดูเหมือนว่าเจ้าวัวน้อยจะทำข้อสอบได้รวดเร็วกว่า ส่วนเจ้ากระรอกน้อยนั้นดูท่าทางยังงงๆอยู่
อะไรวะเนี่ยเอกต้าข้าก็คิดนะข้าเอานี่แหละโอเคข้ากินกับข้าไม่เอาข้าวหมูข้าจัดอันนี้อ่ะ
โอ้เจ้าฉลาดถึงเพียงนี้ถึงรู้ถึงคำว่าข้าไม่เอาข้าว
ข้า มัทฉะโตฟุเอ้ยอันนี้คืออะไร drink and dessert เหรอข้าไม่เอาข้าหิวน้ำอ๋ออันนี้ข้าไม่เอาทำไงอะเจ้าแต่บัวข้าไม่เอาข้าเอาทำยังไงข้าก็ไม่ต้องติ๊ก
ใช่
โอเค
เจ้าเก่งมาก
อ้าวแล้วอันนี้คืออะไรเจ้าวัว
ไหน ไหนค่ะคน
ไม่ อ้าวเขาบอกว่าข้อสอบไม่ผ่านเหรอ
ใช่เจ้าตก
หลังจากที่ทั้งสองคนส่งข้อสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าหน้าตาราเมงที่ทั้งสองคนเลือกนั้นจะเป็นยังไง
ข้ากับมัวเจ้า โอเค
โอ้ข้าว่าข้าได้เต็ม
ข้าว่าข้าได้มากกว่าเจ้าเพราะข้าเพราะข้าเห็นอะไรข้าก็กาไปกาไปแล้วข้าก็งงกับข้อสอบของข้ามาเลยจะกระเราอ่ะ
เอ อ มันยากไหม
มันยากเพราะข้าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อ่ะอย่างนี้มันต้องสอนคนดูแล้วสอนเพื่อนๆเราหน่อย
อ่า
อ่าเพราะว่าเราได้ส่งข้อสอบไปแล้วเราต้องทำการบ้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆอยาก
คำว่าเจ้า เจ้าสังฆาสิ
เดี๋ยวข้าจะสอนเจ้าอยู่นี่ไง แรกๆเลยเขาก็จะถามว่าเอาง่ายๆเลยคำศัพท์พริก onion อย่างเงี้ยรู้จักไหม
อันเนี้ยแปลว่าอะไร
หอมหอมหอม
เออหอ
อ๋อรู้นะ
ข้อสองคืออะไรวะ
ข้อสองคืออะไรเจ้าเฉลยเดี๋ยวจะมาเฉลยให้ฟังนะคะถ้ากระดาษมาเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า
อ่า
ต้องเตรียมตัวรู้คำศัพท์อะไรบ้างแล้วก็ต้องเลือกอะไรระดับไหนเพราะว่าสำคัญมากเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้ากระรอกน้อยหน้าตาราเมงมันจะออกมาเป็นยังไง
ข้าอยากเห็นราเมงของข้าเหลือเกิน
ถึงแม้ว่าข้ารู้ข้าก็เลือกแบบซ่าๆข้าอยาก
จริงเหรอ
จริง
ข้าเลือกแบบเบาๆเพราะข้า ก็กินไม่ได้
ข้ารู้ว่าเจ้าฉลาดแต่แกโง่
ข้าโง่จริงๆ
มันช่างไม่มีอะไรซะเลยได้ห้าเต็มสิบ
โอ้ยหมูข้าไปไหนหมด
เจ้าเลือก without มันแปลว่าไม่เอาหมู เขามีหมู หมูฟรี
Japan อร่อยสุดๆ Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย Agoda Canon Uniqlo ต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการเลือกราเมงในแบบฉบับของ Japan อร่อยสุดๆกัน ข้อ หนึ่ง ความเข้มข้นของรสชาติให้เลือกแบบ strong ความมันของน้ำซุปให้เลือกแบบ medium กระเทียมเลือกแบบ regular ส่วนต้นหอมนั้นให้ใส่แบบ green onion หมูชาชูก็เอาด้วยนะ ความเผ็ดที่แนะนำก็คือระดับ ห้า ขึ้นไป แต่ของ Japan อร่อยสุดๆนั้นเลข เจ็ดกำลังดี เส้นที่เราเลือกก็เลือกแบบ Extra Soft เมื่อทำข้อสอบเสร็จตามนี้แล้วก็กดปุ่มส่งข้อสอบกันได้เลย
โง่
ค่ะจะมาเฉลยข้อสอบ
จริงเหรอ
น้อย
อ่า
slice pork
หมูสไลด์
โอ้โหเจ้ากระรอกนี่มันร้ายจริงๆ เจ้าเลือกอะไร
วิดเดอร์
ไม่เอา pork
คืออะไรวะ
เจ้าไม่เอาหมูเลย
อ้าวจริงเหรอ
เจ้ากระรอกน้อยเกิดผิดพลาด เพราะเข้าใจคำว่า without แปลว่าใส่มาด้วย ก็เลยกด without หมูชาชูไป เลยทำให้ในราเมงของเจ้ากระรอกน้อยนั้น ไม่มีหมูชาชู
ทำไมไม่บอกข้าล่ะข้า
ข้าเฉลยอยู่นี่
ข้าอยากกินยังไง แต่ข้าไม่อยากกินหนูข้าว่า
เจ้ากระรอกเอ้ย
ว่าไง
เจ้าไม่มีสมอง
อะไร
Slice pork แปลว่าอะไรเจ้า
หมูสไลด์
แล้วเจ้าเลือกอะไร without or with
เอ้ยนะ ไม่เอา
แปลว่าเจ้าไม่เอาหมูเอาซะเลย เจ้าไม่เอาหมูเลย
ใช่
เจ้ากินได้นะ
ข้าไม่ชอบกินเนื้อสัตว์
เจ้ากินแต่ผักนี่เองเจ้าถึงฉลาดยิ่งนี้
ข้าเข้าใจผิดไปไกลแล้ว
เจ้า ราเมงข้ามาแล้ว
ไหนล่ะเจ้า
เจ้านี่มันเชื่อข้าง่ายจริงๆ
เดี๋ยวเรามาประชันกัน
เจ้ากระรอกจะมาขอสาธิตวิธีการกดน้ำในร้านซึ่งมีบริการฟรี
เปิดฝากดที่เปิดน้ำย่อขึ้นฟื้
กดหรือเปิดขึ้น
เปิดลงเปิดขึ้นโอ้น้ำค่ะมันไหลมารวดเร็วเหลือเกิน
เจ้ากระรอกน้อย
ค่ะ ค่ะขอดื่มก่อนแป๊บนึง
ข้อสอบค่ะได้มาแล้วว่าข้าจะได้กี่คะแนน
ว้าวอันนี้ของข้า
ไม่ใช่เลยเจ้า
ใช่ ข้าเลือกหมูเป็นจาน
อืม
จริง
โอ้
ๆว้าว
นี่มันของเจ้าเหรอ
ใช่
มันน่าสงสารจริงๆเลยโอ้โห มันดูของข้าสิ
ข้าอยากได้อย่างเงี้ย
เจ้าเลือก without pork
ข้าบอกว่าข้าเอาหอมด้วย
อย่างน้อยเจ้าฉลาด
ไม่ข้าเอาหอมสีแดงไอ้สีเขียว
แต่เจ้าเลือกความเผ็ดไม่เท่าข้าไม่ใช่ของเจ้าแน่นอน
อ้าวอุ้ยปิดทำไมล่ะ
เมื่อราเมงมาเสิร์ฟแล้วหน้าต่างก็จะถูกปิดลงทันที
อ้าวข้ายังไม่ได้ที่ข้าต้องการเลย
เพราะทางร้านอยากที่จะให้ลูกค้าสนใจราเมงที่อยู่ตรงหน้าอย่างเดียว จะได้ลิ้มรสความอร่อยได้อย่างเต็มที่ มาดูกันสิว่าหน้าตาราเมงของเจ้าวัวน้อยและเจ้ากระรอกน้อยของใครจะน่ากินกว่ากัน
มันช่างไม่มีอะไรซะเลย ได้ห้าเต็มสิบ
โอ้ยหมูข้าไปไหนหมดข้าก็ว่าข้าเลือกแล้วนะ
เจ้าเลือก without มันแปลว่าไม่เอาหมู
อย่านะ
แต่เจ้าฉลาดฉลาดกว่าที่ข้าคิด เขามีหมู หมูฟรีเจ้ากระรอกไม่กิน แต่เจ้ากระรอกสิ เพิ่มหมูเพิ่มเลยเสีย
ข้าพอขายเงินมาเยอะ ข้าก็อยากจะใช้เงินให้กับเขาสักหน่อย
นี่สมบูรณ์แบบนะคะอันนี้
เจ้ากระรอกน้อยแก้ตัวว่าบ้านตัวเองรวยเลยสั่งหมูชาชูมาเพิ่ม แต่ที่จริงแล้วเขาให้มาฟรีดันไม่เอา เลยโดนเจ้าวัวน้อยแซวหนักเลยงานนี้
เจ้ากระรอกคิดว่า without แปลว่ามากับหมู มากับหัวหอม โอเคข้าล้อเล่นข้าล้อเล่น เจ้าฉลาดกว่าที่ข้า
ไม่ข้าแกล้งคนเขา
อ๋อ แกล้งให้ขำอ่ะ
ข้าเห็นเขาทำงานเหนื่อยข้าก็ทดสอบ
อ่ะบอกแล้วกันว่าอย่าพลาดนะคะ ตรงนี้ที่เขามีให้ติ๊กเนี่ยคือก็คือเป็นราคามาตรฐานสามารถติ๊กได้
อ่า
อย่าเป็นแบบเจ้ากระรอกน้อยนะคะ ที่ติ๊กว่าไม่เอาหมูตรงนี้แต่ว่าไปจ่ายตังค์หมูเพิ่มด้านหลัง ไม่ฉลาดเอาซะเลย
ข้าว่าข้า
เอาขำ
ต้องได้กินผักซะแล้วเจ้า
มากินกัน ก็อย่าลอกค่ะนะ ก็อย่าต่อยของข้านะ รู้จักต่อย
เขาต่อยนะเลย
ต่อยแปลว่าอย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 ่า
กอด
จุดเด่นของร้านอิจิรันราเมนก็คือ หนึ่ง มีแค่ทงคัตสึราเมงเมนูเดียวที่คิดค้นให้ได้รสชาติของหมูเข้มข้นถูกปากลูกค้าทุกคนที่ได้มาชิม สอง ซอสพริกสีแดงเป็น original ของทางร้านคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมยิ่งขึ้น สาม เส้นของทางร้านได้ทำขึ้นมาเองจากสูตรลับที่ลงตัวจนได้เส้นขนาดเล็กตามฉบับฮากาตะที่ซูดกินกับหมูชาชูแล้วหิวจริงๆ
เจ้าก็หลอกโง่เอ้ย เจ้านี้มันไม่รู้จักคำว่าเพิ่มอะไรซะเลย
ข้ากินแต่เส้นข้าชอบ
ชอบอะไรหรือ
อุ้ย
ข้านี่โง่จริง
แม่ โอ้โห เจ้าทำอะไรอ่ะ
ข้าเพิ่มไข่อะสิ เอาข้าก็นึกว่าเป็นไข่ออนเซ็นข้าโง่กับเจ้าซะอีก
เจ้า เจ้า เจ้านี่มันเสื่อสายจริงๆเลยจะเซอร์เบอร์
เออข้าแบ่งให้เจ้าอันนึง
และแล้วเจ้าวัวน้อยกับเจ้ากระรอกน้อยก็ผลัดกันชิมราเมงว่ารสชาติเป็นยังไง แต่ดูเหมือนว่างานนี้เจ้ากระรอกน้อยจะเผ็ดกันเหงื่อตกกันเลยทีเดียว เพราะว่าเผลอไปชิมน้ำซุปรสเผ็ดของเจ้าวัวแสนเจ้าเล่ห์เข้าซะแล้ว แน่ มันเป็นแผนการของเจ้าวัวนั่นเอง
ซุปเจ้ามันช่างสีจืดซะจริงๆเลย
ของเจ้าเนี่ยมันจะเป็นรสชาติเป็นเช่นไร
มันเข้มข้นมาก
เผ็ดจริงๆเลยทำไมเจ้าไปหลอกข้าเลยครับตอนนี้ แต่วัวเจ้านี่มันชอบหลอกข้าจริงๆเลย
มันเผ็ดนะเจ้า
อาชีพของข้า กิน
เจ้ากระรอกเอ้ย จะเหมือนน้ำซุปเด็กอนุบาลเลย เจ้าอยากจะกินอะไรเจ้าเหยาะเลย อยากกินอันนี้ อันนี้ดีกว่า อันนี้ไอศครีมนี่เริ่มเป็นไอศครีมมิ้นท์นะคะ เวลาไม้ข้างล่างเวลากินหมดแล้วให้ดันขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอศครีมจะขึ้นมา
เจแปนอร่อยสุดๆ เจแปนอร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย อโกด้า แคนนอน ยูนิโคล่
โอ้โห เจ้านี้มันตะกะมุมมามซะจริงๆเลยเจ้ากระรอก เหมือนเจ้าอยู่ใต้บาดาล ไม่เคยได้กินอาหารมาพันปี มันอร่อยขนาดนั้นเลยนะ
อืม
เจ้าเลือกเส้นขนาดอะไรนะ ซอฟ เจ้าไม่พูดกับข้าหรือ เจ้าพูดกับข้าสิ เจ้าพูดกับข้าสิ
เหรอ
โอ้ เจ้าพูดกับข้า โอ้ เจ้านี่มันเล่นใหญ่ซะจริงๆเลย แล้วข้าจะเหลืออะไร
เจ้าวัวดูท่าทางจะกินอย่างเอร็ดอร่อย
เจ้าทั้งหลาย เจ้าลองมาทำข้อสอบดูกันนะ ว่าราเมงของพวกเจ้าจะหน้าตาเป็นเช่นไร แล้วเอามาแชร์ข้าดูด้วย ถ้าเจ้าทำแบบข้า ข้ามีรางวัลให้เจ้า เออ
เออเจ้าสามารถมาแชร์ได้ในเพจของข้า
อ่าแชร์
ว่าราเมงของเจ้าจะเจ๊งขนาดไหน จะเจ๊งกว่าเจ้ากระรอกไหมที่เลือกแบบไม่มีหมูแต่เพิ่มหมูทีหลัง
เจ้าไปทำ
เจ้านี่มันฉลาดจริงๆเพื่อนข้า
เกมนี้ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครมันฉลาด
ข้าไม่อยากแข่งกับเจ้าเลยมันคนละชั้นกัน มากินกันได้นะคะที่นี่ที่อิชิรันราเมง สาขาดนทนบุรี
อืม
ยาไทยอ่า
อย่า
อันนี้จุคนได้ประมาณร้อยคนเลย
โอ้ร้านเขาใหญ่โตนะ
ของเจ้าเสียงเป็นปกติแล้วหรือ
อืม <laughs> ราเมงทำให้ข้าเป็นคน
ปกติเจ้าเป็น
กระลอก
อ๋อ เจ้ากระรอกน้อย
ไม่ดู
จะจำสโลแกนอันยาวเหยียดของรายการเราได้ไหม
จะทำไมขาเจ้าไม่ได้ล่ะรายการของข้า
ถ้าเจ้า ถ้าเจ้าจำได้เจ้าเริ่มเลย
สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด
ต่อเลยเจ้า
ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับอะไรเจ้า
กับรายการเจแปนอร่อยสุ
อ่า สุดสุด
ดๆ
ซัปเปอร์
one two three
จู จีเอ้ยแต่ว่าใครอยากกินของหวานไอติมอยากตู้กับพาไปกินหน่อยดิ
แล้วข้าจะพาเจ้าไปทัวร์ osaka เดี๋ยวนี้แหละ
ว้าวเจ้านี้มันใจดีจริงๆเลยจะซื้อเบื่อ
โอ้ยข้าซื้อมือแล้วเจ้าเรียกอะไร เจแปนอร่อยสุดๆเออ
เมื่อกินราเมงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าวัวและเจ้ากระรอกก็นึกอยากที่จะกินของหวานกัน งานนี้เจ้าวัวก็เลยขออาสาพาเจ้ากระรอกไปหยอดตู้ไอติมกินกัน ดูสิว่าไอติมจะน่ากินกันแค่ไหน
ข้าจะพาเพื่อนยากของข้าที่หลงออกจากป่ามาไปกินของว่าง
ใช่แล้วข้าอยากกินติม
เจ้าจะดึงหางข้าทำไม
อยากกินนะเนี่ยเจ้า
ข้าจะพาเจ้าไปเจ้ามานี่สิ
กินติม
มันง่ายมากๆเลย
หยอดง่ายเจ้า
เพียงแค่เจ้าเอาเงินมาเพราะข้าไม่มีเงิน
ป่าไม่มีเงินข้าออกจากป่ามาเงินมาหมด
เมื่อมาถึงตู้กดไอติม เจ้าวัวก็ถามหาเงินกับเจ้ากระรอกทันที
เอาเจ้าก็มีเงินเนี่ยเจ้ามันร้ายกาจจริงๆเลย
ก็ข้าบอกแล้วว่าข้ามีเงิน
เจ้าอยากจะกินอะไรเจ้ายอดเลย ข้าจะสอนเจ้าวิธีการ insert coin
เจ้าวัวก็สอนเจ้ากระรอกกดตู้ไอติม โดยที่ไอติมโปรดของเจ้าวัวก็คือช็อกโกแลตมิ้นท์ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ เยน
ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเยนพอดีแล้วกดปุ๊บ super easy นี่มันกำลังทำไอศกรีมให้เจ้าอยู่
ข้าหยิบสิเจ้าข้าจะแย่งเจ้านะ
อ่าข้าให้เจ้า
ไม่
เอา
ข้าจะกินอันนี้ special selection
เชื่อ
เ
เจ้าข้าเป็นดาราดัง
รื่องของเจ้าอ่าข้าจะกินอันนี้มันพิเศษว่าแต่กดอันไหนนะอันนี้อ่าทำไมข้ากดไม่ลงล่ะเจ้าอันดา
ส่วนเจ้ากระรอกชอบอะไรที่มันพิเศษพิเศษ ก็เลยลองตัวนี้ สตรอเบอรี่สเปเชียล
อ่ารอดูเจ้าวัวเจ้ามัวแต่ไปหาคนอื่นเจ้าทิ้งค่ะ
ข้าเป็นดาราชื่อดังในย่านนี้
ไอติมค่ะ
ข้าเป็นมัสมัสสเกะ
ไอติมสเกะข้าคือเจ้ามั่ง
ทำไมเจ้าแกะฉลาดอย่างนี้ข้าแกะผิดพลาดอร่อยไหมเจ้า
อร่อยมากเลยมันเหมือนกูโก
อันนี้ไอศครีมที่ที่ข้าเลือก
เจ้าวัวเจ้าวัวหันไปทางซ้าย
อุ้ยหล่อจังเลย No skip อันนี้ไอศครีมที่เลือกเป็นไอศครีมมิ้นท์นะคะ เวลาไม้ข้างล่างเวลากินหมดแล้วให้ดันขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอศครีมจะขึ้นมา
Okay. Okay. Yeah.
ต้องดันด้วยเหรอ
อร่อย รับสิมาเถอะเจ้าข้าว่าเราเด่นไปละ
ต่อไปเป็นช่วงมาสำรวจตู้น้ำกับพี่คิรินกัน เรามาดูซิว่าวันนี้พี่คิรินกับสาวไอซ์จะไปสำรวจตู้น้ำแถวไหนกันตามมาดูกันได้เลย
จะกินน้ำไม่มีเงินเอาบอกก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโกเบนะคะ ที่ย่าน
ค่ะ
คิตาโนะ
อ่าโนะอ่า
เราก็ไปที่ไหนก็หิวน้ำทุกที่
เพราะเรา
เพราะเราอะไร
เลิฟตู้น้ำชอบไม่เคย
เป็นที่ฮอตฮิตประจำของสาวๆเหล่า Japan อร่อยสุดๆ ที่เจอตู้น้ำที่ไหนก็จะแวะกดที่นั่น
อ่า
สิ่งที่พี่คิรินจะเลือกก็คือ
ตอกติ๊กตอก
โอ้ยไม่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 เกินอันนี้หรอกเร็วๆเราเลือกก่อนเหรอ
ให้ให้ใครออยไอเลือกก่อน ใช่เพราะเราเป็นคนสวยและอยู่คนสุดท้ายจ้ะ
คือตู้น้ำที่นี่ราคาค่อนข้างจะต่ำกว่าใน osaka นะ
จริงเหรอ
เออเอาลองแล้วกัน เรื่องนี้เลยโคโค่ทีนมาจากช็อกโกแลต
โอ้ย
hokkaido หนึ่งร้อยสามสิบเยน
น้องไอซ์เลือกช็อกโกแลตร้อน
เออกดสิ เร็วๆ
นี่เรามาเราต้องกินโค้กกินทุกที่ที่มีโค้ก
ส่วนพี่คิรินก็ต้อง uplifting and refreshing ของโค้กเท่านั้น
ให้หมดนะคะ นี่นะคะเราจะทานโค้กอ่า ร้อยสามสิบเยนเท่านั้นก็อิ่มได้หนาวขนาดนี้ก็ต้องกินอะไรเย็นๆให้มันชื่นฉ่ำหัวใจ นี่นะคะโค้ก refreshing อีกละเจ้าแม่โค้กเขาบอกว่าทายทายอ่า อ้าวมันไม่เป็นกระป๋องนะอ๋อเป็นขวดนี่ว่ะ
ใช่
อ่านี่นะคะโค้กเดี๋ยวมาชิมซิว่ามันจะซ่าต่างกับที่ไทยแลนด์ยังไง
ชิม โอ้โห
หืม โค้กซ่าดีที่สุดมาเลยจ้ะ
Okay. Okay.
ช็อกโกแลตร้อนดีสุด
Yeah.
อุณหภูมิหนาวๆ พร้อมกับขนมที่พกมาติดตัวตลอดเวลา
ต่อไปเป็นช่วงของรางวัลประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เรามี gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท จากร้านชาคาริกิ สี่สามสอง เพียงเพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์และแชร์กันใน Facebook ของรายการ Japan อร่อยสุดๆ ผู้โชคดีสองท่านรับไปเลย
Japan อร่อยสุดๆ